สุกกุ้งสุก
ค่ะ
อื้อหือ
อันนี้ยำทะเลสุกค่ะคุณเอกหนึ่งร้อย
ยำ นี่นะแบบอื้อหือ สวัสดีครับ puklak_channel นะ ปักหลัก Channel คลิปนี้เรามาอยู่ที่อ่าวประจวบนะครับเช่นเคยนะเดี๋ยวก่อนอื่นนี่ให้ดูด้านหลังผมตรงนี้ตรงนี้ก่อนนะนี่นะตรงนี้จะเป็น ทะเลอ่าวประจวบนะครับนี่เป็นทะเลสวยๆนะก็วันนี้มาเช่นเคยก็จะพามากินยำ แซ่บๆนะครับเหมือนเคยนะเหมือนตามเหมือนเช่นเคยนะครับนี่แล้วก็ตอนนี้นะครับตอนนี้ด้านหลังผมตรงนี้นะ นี่เจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนี่ตอนนี้กำลัง โอ้โหยุ่งอยู่เลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเจ๊เล็กทำยำนะว่าจะมีเมนูอะไรแซ่บๆสำหรับวันนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับมาเดี๋ยวเราเข้าไปชมเจ๊เล็กทำยำกันนะครับ นี่มาถึงเราจะมาดูหน้าตู้ก่อนนะครับ นี่เป็น โอ้โหวันนี้มีเมนูเด็ดๆหลายอย่างเลยนี่นะ วันนี้ แซลมอนวาซาบหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ ก้ามปูไข่ปูนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ให้ดูอันนี้ตามนี้เลยนะตามนี้เลยนะแล้วก็อันนี้เป็นเมนูนะครับเช่นเคยเดี๋ยวให้ดูเมนูแล้วก็เผื่อท่านไหนจะมานะมากินยำเจ๊เล็กก็นี่แคปได้เลยนะครับ ลอง stop หน้าจอแล้วก็เลือกเมนูกันดูนะฮะ ถ้าเกิดดูไม่ทันก็กลับเข้าไปดูหลายๆรอบได้นะไม่สงวนสิทธิ์การเข้าชมนะครับ นี่หนึ่งท่านเข้าชมได้หลายรอบเลยนะครับ อย่าข้ามโฆษณาผมนะช่วงนี้ ยอดตกนะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่มีค่าน้ำมันมาถ่ายเจ๊เล็กนะ นี่นะครับ
แต่สงวนสิทธิ์ในการติชมแบบแรงๆ
<laughs> นี่นะ โอ้ยเจ๊ซันมา
กำลังลงครกให้นะคะ
นี่
พี่สุก็กำลังลงครกให้
<laughs> สวัสดีครับ โอ้ปักหลักก็ไปตามหามินนี่สักไกลอยู่นี่เองมินนี่
อ๋อบางนาเสร็จแล้วค่ะ เนี่ยพอดีเลยค่ะ
พอดีเลยนะเท่าไหร่ครับ
จ้า จ้า
เริ่มเมื่อวานขอโทษ ลืมน้ำ
ทำไมอ่ะ อ๋อ
<laughs> เหมือนกันเลย
ลืมน้ำ หยอกคุณเอกอยู่ว่าจะจัดการช่อง YouTube ให้เรียบเลย
<laughs>
เลี้ยงน้ำแล้วชอบกินทิ้งขว้างอะ
ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งลืม
บาง จะขอรบกวนแผงประกอบให้บางถุงได้ไหมคะ
แจ๋วสิ
อ่า โอ้โห มาเปลี่ยนชื่อเจเล็กเป็นชื่อแจ๋วเฉยเลย
<laughs>
โชคดีนะคะบางสวัสดีค่ะจ้ะ
นี่นะคือคือผมไม่ไม่เข้าใจจริงๆนะคือแบบผมผมก็มาโดเรมอนแล้วนะแต่ว่าเจสันนี่ยังยังยังมามินนี่นะ
ฮะ
<laughs> แล้วแข่งกันใช่ไหมเนี่ย
ตลก ร้อนมากน้องซัน
นี่นะหยอกกันขำๆนะ <laughs> ดีนะเมื่อวานมินนี่เปียกเลยผมใส่มินนี่มาอีกเนี่ย
น้ำเปล่าน้ำโค้กเย็นๆมีนะจ๊ะ
<laughs> นี่นะเดี๋ยวเข้าไปดูเจาะลึกในครกกันนะ
น้ำเปล่าน้ำโค้กเย็นๆมีนะจ๊ะ โอ้ยเมื่อวานแม่ไปกินอะไรอร่อยหอบกลับบ้านเลย นั่งทานข้าวมา
น้ำเปล่าน้ำโค้กเย็นๆมีทานนะคะ
ตามสบายกันนะคะ
ครับ
ของพี่สุเป็นทะเลสดใช่ไหมคะ โอเคพี่สุสักครู่นะคะเดี๋ยวหันกลับไปทำไปเก็บ เดี๋ยวทำของบ้านพี่ก่อน อืม ปลาหมึก มาผ่านไปแล้วใส่ถ้วยอะนะลูกนะ อ่าบ้านพี่ลักษณะถามว่าใส่ถ้วยหน่อยใช่ไหม
อืมมาแล้วไข่มิก
ทำไมพี่ป้องมาแล้วเหรอลูก โอ้ย โอ้โหจริงๆเลย เหมือนแม่ได้ยินว่าใส่ถ้วยเนี่ย
นี่นะ นี่คงนี้เป็นหมึกไข่นะครับหมึกไข่ อันนี้เป็น
ทะเลสด
ทะเลสุกนะ
วันนี้หมวกเปียกอ่ะน้องซันร้อนมาก ลูกค้าจ๋าใส่ถ้วยนะจ๊ะ
นี่ใส่ถ้วยนะครับอุ้ย <laughs> ใจตรงกันนะ
ค่ะ
<laughs> สุนิโจทเวล
หวังว่าคงไม่ใช่สุนิโจ
<laughs>
น้องๆมาหาป้าเล็กได้ลูกมาทานอะไรคะ เดี๋ยวนะน้อยหนานะ โอ้คุณซันร้อนมากไม่มีไม่มี ลมสักแอะ สวัสดีค่ะลูก จ้า จ้า ค่ะ เป็นก้ามปูไปนะลูกนะจ้ะวันนี้ไม่มีเป็นปูตัว ค่ะ
นี่แล้วตามด้วยส้มตำ
เอาหน่ะปิดกล่องให้แม่นะ
อื้อหื
อันนี้ยำทะเลสุกค่ะคุณเอกหนึ่งร้อยค่ะ
อยำทะเลสุกหนึ่งร้อยบาทนะครับ
จ้ะกับปลาหมึกร้อยยี่เป็นสองร้อยยี่นะคะ
กับปลาหมึกร้อยยี่สิบนะ นี่นะ ไปแล้วนี่นะครับนั่นน่ะกำลังทำอยู่
เสร็จแล้วนะจ๊ะ รับน้ำอะไรไหมจ๊ะ น้ำเปล่าน้ำโค้กเย็นๆมีนะ
ระวังเลอะคุณเอก
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
นี่
แล้วไงอะพี่ซันเมื่อคุณเอกได้เหรอตอน
ส้มตำแข่งล้านะ
ไปไปแม่ตอนไหนเมื่อกี้ก็เจอแม่
อ๋อส้มตำ ทะเลส้มตำทะเล
ก็เจอแม่นั่นแหละตอนที่เจอแม่อ้าวห่ากูลืม
<laughs>
มาใส่กระเป๋า
น้ำอะไรไหมจ๊ะ
น้ำใจจ้าแก้วหนึ่ง
เอาน้ำใจแก้วหนึ่งมีไหมอะ เอาจริงป่ะ
เอาเอาน้ำแดงน้องซัน
เอาน้ำอะไร
น้ำแดงแฟนต้าน้องซันเนี่ยตามที่หนูบอกนี่แหละค่ะ
จ้ะ น้ำแดงไฟต้าจ้ะน้องซัน
จ้า
วันนี้รอกินเลยแหละ
จ้า
รับอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวลืม
จ้า
เอาน้ำ อะไรอีกอ่ะ
กะลา
พี่สุขาใส่ถุง
ไม่ตัดปลาย
นาของพี่สุหนึ่งร้อยนะลูก
ตัดปลายตรง
นี่ส้มตำทะเลหนึ่งร้อยบาทนะครับ
จะหอยแครงปูม้ากุ้งสดหอยนางรมค่ะคุณเอก
ใส่ สวยเนี่ย
ครับ <laughs> หอยหอยแครง ปูปูม้ากุ้งสดหอยนางรมนะฮะ หนึ่งร้อยบาทนะครับ
จ้าพี่สุขอบคุณค่ะ ค่ะ
นี่แล้วก็ มาตามมาด้วย
ได้จ้ะ
ตำทะเลสดนะ ส้มตำทะเลสด นะเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกแซ่บทั้งตำทั้งยำ
คุณค่ะพี่สุ คุณพ่อสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่จะหาจังหวะสวัสดีอยู่ คุณ แหมไปจ้าเอ๋พี่ซันได้นะ
<laughs>
ไปจ้าเอ๋พี่ซันนะ
วันอาทิตย์ที่วันเงียบเงียบ น้ำอะไรไหมจ๊ะน้ำเปล่าน้ำโค้กเย็นๆมีนะ
แมวค่ะแมว
โดนละ
<laughs>
เมื่อวานบอกไอ้นาอยู่
สองแก้วเลยสองช่อง
วันนี้เราจะมาจัดการช่อง YouTube
<chuckles>
ใครกินทิ้งกินขว้างโดน
<chuckles>
แต่ถ้าแม่อะ
แม่อย่าว่าแต่เสื้อหวานเลยเคสโทรศัพท์ก็หวานหวาน
<chuckles> โอ้ย <chuckles> เอออ๋อ <laughs> เนี่ยช่วงช่วงนี้ช่วงนี้แบบคิกขุกคิกขุก <chuckles>
แอบมีความรักเปล่า
เอ้ย <laughs>
ใส่ถุงจ้ะเมนูเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะส้มตำมะมิดทะเลปลาร้าค่ะ
นี่ ส้มส้มตำรวมมิตรทะเลนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
อืม <laughs>
มาเป็นเซต
เครียด
แค่เดียว
<laughs>
เกลียดคุณเอกว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คนดูจะงงนะว่าว่าเจสันแซวอะไรผมนะ
แทนก็
ครับ นี่นะ แบบ <laughs>
หนักใจว่ะ
กิน
เหมือนเดิมนะลูกใส่ข้าวโพดหรือข้าวโพดมะม่วงนะลูก
ตกใจนึกว่าใครยิงกัน
เดี๋ยว <chuckles> เดี๋ยวขออีกรอบได้ไหม <laughs>
อะไรอ่ะคุณเอกเขาลองเสียงนะคะ
ลองเสียงลองเสียง
เสียงอะไรวะ
นี่อันนี้อันนี้เขาลองเสียงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหยุดก่อนแล้วกันแป๊บหนึ่งนี่นะ
อ้าวมาโผล่มุมนี้
อ้าว <chuckles>
โอ้เข้าหูเลยเนาะ
อันนี้ เขาเขาลองเสียงลำโพงนะเขาตั้งเวทีจะมีงานนะครับ
มีใส่บาตรคืนพรุ่งนี้
มี ใส่บาตรคืนพรุ่งนี้นะ
ผู้ใหญ่นะคะยังไงก็ต้องเท่านี้เด็กจากยี่สิบเจ็ดก็
พรุ่งนี้ร้านเจ๊เล็กหยุดนะคะทุกคน
ครับ
แรงไปนิดต้องพิเศษหก
ถ้ามาทีมาวันพฤหัสเลย
วันพฤหัสนะ
ตกลงเลยกันนะร้อนนะร้อน
ครับ
เออ ออก
โอเคคุย
หวยหวย
ออกมาได้ยังไง เก้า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 เจ็ด เก้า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 เจ็ด
ดูก่อนนะคะ อืม
ลอตเตอรี่นะลอตเตอรี่
เออออกนะ
ไม่ ออกเก้าเก้าเจ็ดอ่ะ
ออกหน้า
ของผมถูกถูกถูกลอตเตอรี่โต๊ดได้ไหมขึ้นเงินได้ป่ะ
อืมลอตเตอรี่นั่นแหละ
ขึ้นดิ
<laughs>
รู้รู้ป่ะไปขึ้นกับใครอ่ะ
ขึ้นได้ครับ
คุณซัน
<laughs> ถูกโต๊ดถูกโต๊ด อดได้ตังค์นะถูกโต๊ดลอตเตอรี่
คุณได้เอาไขควงแทง
<laughs>
ขึ้นกับหนู
เอาละ ยำกุ้งสดปลาร้า
ยำกุ้งสดปลาร้านะครับ
ค่ะ
น่าถูกหวยเหรอ
<laughs> โอ้ยจริง
แม่ถูกเหรอ
อุตส่าห์ไม่พูด
ฮะ อะไรนะ
เจ๊เล็กถูกหวย
อ้าวกินฟรีเออ <laughs> ถูกเท่าไหร่สองตัวยี่สิบ
กินฟรี
เก้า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 แปด
ต้องถูก ต้องถูกเก้าเจ็ดเนี่ยเชื่อเถอะ
<laughs> อ๋อ
ขอบใจนะลูกที่เอาข้าวหวยมาให้
<laughs>
เรารีบถ่ายแหละ
เออ
อยากรู้ว่าถูกเท่าไหร่ไปซูมที่หน้านับดูเอา
เออ
นี่
อะไรนะ
เดินได้นานนะ
หลายอยู่แหละ
จ้ะ อันนี้คุณซันให้เด็กแป๊บนะ
ครับ
ไม่ถูกค่ะแม่
จ้ะ
มันเหมือนมือต้องทำกินอย่างเดียว
จ้ะ แม่ก็ไม่ค่อยได้ได้ซื้อหรอกลูกนะ พอดีมันได้ได้เลขเด็ดมา
อืม
อืม
เดี๋ยวทีนี้เราจะถามกันกระจาย
<laughs>
ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ สนใจจะเดินทางมาซื้อยำร้านเจ๊เล็กนะคะ
นึกว่าจะต้องการตัวเลขหวย
สามารถโทรสั่งจองคิวกับนายหนาได้เลยนะคะ แต่พรุ่งนี้หยุดนะคะทุกคน เพราะว่า
ค่ะ
ชายทะเลมีงานตักบาตรนี่เขาตั้งโต๊ะให้
จ้ะ
มีงานตักบาตรตอนเที่ยงคืนนะคะทุกคน เจ๊เล็กก็เลยต้องหยุด
คุณซัน แม่ขอโทษคุณซัน
ค่ะ
แม่ยังไม่รู้ว่าแม่หยุดไม่หยุดนะ
อ๋อ
ที่ซันดองคลิปไปก่อนเป็นดีทำไมไม่รู้เขาเปลี่ยนเวลามาเป็นตอนเช้า
อืม
ตักเช้าพรุ่งนี้ลูก
ตักเช้าพรุ่งนี้นะ
แม่เพิ่งรู้จ้ะ
ถ้างั้นตอนบ่ายแม่ก็ยังขายได้อยู่ใช่ไหมถ้าโต๊ะที่ว่าง
ใช่แต่ทีนี้ว่าแม่จะเปี้ยเปี้ยฝนวันนี้หรือเปล่าไม่รู้
อืม
นะ
ก็เจอกันอีกทีก็วัน
นะแม่มีโอกาสจะหยุดด้วยนะพรุ่งนี้แหละนะ ลูกจะถ่ายคลิปก็ถ่าย
เจอกันอีกทีก็วันศุกร์เลยใช่ไหมแม่
อ่าพฤหัสแม่สั่งของไว้อยู่แม่ตั้งใจว่าจะขายตั้งใจนะ แต่แม่ก็ไม่แน่ใจนะ คือวันนี้เปียกฝนมากเลยถึงขั้นต้องถอดหมวกนะคะ เพราะว่าฝนมันมันตอนนี้เราไม่ค่อยรู้สึกหรอก
เดี๋ยวพอกลับถึงบ้านเราก็จะรู้สึกนะ
พอเราทำงานเสร็จอ่ะ
อันนี้เป็นยำปูม้านะคะทุกคน
มันจะปวดเมื่อย จากสองตัวร้อยสี่สิบค่ะ
สองตัวร้อยสี่สิบนะคะ
แม่โทษพี่สันนะจะไปตรงนี้
อย่า
ใส่ถุงกลับบ้านนะคะ
ได้ตัวใหญ่ๆเลย
จ้ะ
นี่มี แซลมอนนะในกล่องนี้เนี่ยแบบชิ้นแบบ
ดูก่อนนะคะ
ซีดซีด
คล้ายๆเหล่าปูม้าเนอะแม่เนาะ
นี่นะแบบ
ให้ชมนะคะ
อืม
ให้ชมให้ชมนี่
ดูชิ้นนะ
แบบ
แซลมอนชิ้นโตๆ
มันยุมัน
โอ้
น่าทานมาก
สองตัวก็ครึ่งครก เลือกตัวใหญ่ลูกค้าพี่สันสองตัวก็คิดเป็นร้อยสี่สิบ บางทีตัวย่อมย่อมอะไรก็จะร้อยยี่ร้อยสาม จะดูดินะน่าทานพี่สัน วางไว้แป๊บ
นี่นะ น่าทานมากแซลมอน
อันนี้ร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ร้อยสี่สิบบาทเลยนะคะทุกคน
ค่ะ เอาข้าวโพดกุ้งสุก
นี่ได้ยินเสียงเจ๊เล็กบอกน่ากินน่ากินเมนูนี้นะ เดี๋ยวมันมาลุ้นกันนะเป็นอะไร
ไม่กล้าคุยเรื่องหวยเดี๋ยวขอเลขเด็ด
<laughs> นี่โอ้โหยำแซ่บๆเลยครับนี่นะ
ลูกลูกสั่งไปยังคะลูก สั่งไปแล้วใช่ไหมคะข้าวโพดกุ้งล้า เดี๋ยวก่อนนะคะ ได้ค่ะลูก ไหนน้องทานแถวไหนจะใส่จานให้มันเยอะอ่ะน่ากิน เพราะของมันเป็นราคาใส่จานน่ากิน
นี่พริกก็จะเอามาตำกันสดๆที่หน้าร้านเลย
ใช่ค่ะฝนมันตกค่ะ ปั่นไว้ก็เสียทิ้งขว้าง ก็ขยันหน่อย เจ็บหัวใส่แมส เจ็บหู โอ้คุณจันน่ากินมาก
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าที่เจ๊เล็กบอกว่าน่ากิน มันเป็นยำอะไรนะคะ
โอ้ยดีใจมากเลย
นี่ใส่จานนะครับเมนูนี้
จ้าเดี๋ยวห่อให้นะคะได้จ้ะ
น้องดังหือ
นี่นะครับ
จ้ะเดี๋ยวให้น้อยหนาดูแลให้นะคะ
จานนี้จานนี้เดี๋ยวมาดูจานนี้กัน นะว่าเป็นเมนูอะไรนะเจ๊เล็กเออหือมาแล้วนะครับ
จ้ะ คือ
เป็นสัญญาณ
น่าทานคุณเอก โชคดีกันทุกท่านนะคะ ค่ะ ของลูกอ่ะเนี่ยกำลังใส่จานให้ลูกสวยๆนะลูก
กล้ามปูแกะมาแล้ว
ก้ามปูนะคะ
นี่ก้ามปูมาแล้วนะ
ตามด้วยไข่ปู
ไข่ปูไข่ปู แล้วก็จะตามมาด้วยอะไรเอ่ยนะ
กุ้งสุก
กุ้งสุกกุ้งสุก
อืม
อือหือ
ไข่แดงเค็ม
จ้ะ ไข่ปูก้ามปู กุ้งสุกไข่แดง
กุ้งสุกไข่แดง
นี่คือลูกค้าไปสองร้อยบาท
อือหือนี่เมนูนี้นะครับ
จานนี้แค่สองร้อยบาทเองนะคะทุกคน
จ้ะ
ได้ก้ามปูแกะไข่ปูกุ้งสุกแล้วก็ไข่แดงเค็มนะคะ นี่ทุกคน
จ้ะ
น่ารับประทานกันไหมคะ
อือหือ โอ้โหแบบเมนูนี้
เสร็จ
ของของผมของผม
สองร้อยบาท
ไม่เป็นไรลูกแวะมาคืนนะ
นะ
จ้ะหรือถ้าลูกมามืดๆแวะอะไรวางไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวเจ๊เล็กมาเก็บ ได้ค่ะลูก ขนาดดูแลจ้ะสองร้อยพอลูก
ครับ อ่าครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ